วิทยาลัยการอาชีพวิเศษชัยชาญ เปิดรับสมัครนักเรียนนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จบม สาม หรือเทียบเท่าเรียนต่อ ปวช จบ ปวช หรือม หก หรือเทียบเท่าเรียนต่อ ปวส หลักสูตร ปวช ภาคปกติ สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาการบัญชี หลักสูตร ปวส ภาคปกติ สาขาวิชาเทคนิคเครื่องยนต์หรือช่างยนต์ สาขาวิชาไฟฟ้า สาขาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาการจัดการ หลักสูตร ปวส ภาคพิเศษ เฉพาะผู้มีงานทำ สาขาวิชาไฟฟ้า สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาการจัดการ รับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ไม่เว้นวันหยุดราชการ หรือสมัครผ่านทางเว็บไซต์ของวิทยาลัยการอาชีพวิเศษชัยชาญ ดับเบิลยู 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 ดอท วิเศษ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สาม ห้า หก สาม สอง หนึ่ง สอง สาม เรียนอาชีวะดี เรียนฟรี มีงานทำ มีรายได้ระหว่างเรียน